กลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อในช่วงที่ 2 ค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะ ทุกภูมิภาคของโลกมีแนวโน้มว่าจะเกิดภัยพิบัติตามธรรมชาติได้ค่ะ อย่างทวีปแอฟริกาก็เป็นบริเวณหนึ่งนะคะที่คาดว่าจะเกิดภัยความแห้งแล้งขึ้นค่ะ
ครับ
ในระยะเวลา 60 ปีนับจากนี้ ซึ่งจะเป็นความแห้งแล้งมากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันหลายเท่าค่ะ ซึ่งหากเกิดเหตุการณ์นี้นะคะ จะมีผู้คนกว่า 13 ล้านคน จะต้องขาดแคลนอาหารอย่างรุนแรงค่ะแล้วก็จะมีคนจำนวนมากด้วยที่จะต้องเสียชีวิตจากสภาวะนี้ค่ะ
ครับ ครับและด้วยเหตุนี้เองนะครับนักวิทยาศาสตร์ก็จึงพยายามหาทางเพาะพันธุ์พืชที่สามารถทนต่อ ภาวะแห้งแล้งนี้ได้นะครับแล้วเขาก็ไปพบว่ามีข้าวโพดอยู่พันธุ์หนึ่งนะครับที่สามารถปลูกได้ในพื้นที่ที่ไม่มีน้ำนะครับต้องการน้ำน้อยได้นะครับรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นนะครับเราไปติดตามกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ดินแดนที่แห้งแล้งและปราศจากพืชผล ดูเหมือนจะเป็นภาพที่พบเห็นได้ทั่วไปในแอฟริกาตะวันออกค่ะ โดยที่ทุกปีผู้คนนับล้านในทวีปนี้ต้องเผชิญกับปัญหาความอดอยากจากความแห้งแล้ง ที่ทำลายพืชผลที่พวกเขาปลูกอย่างย่อยยับ ทำให้เกษตรกรต้องต่อสู้อย่างยากลำบากเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้ ซึ่งพืชที่พวกเขาปลูกเป็นประจำก็คือข้าวโพดค่ะ แต่พืชชนิดนี้ต้องการดินที่อุดมสมบูรณ์ในการเจริญเติบโต ไม่เช่นนั้นผลผลิตก็จะได้ไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ
ท่ามกลางสภาวะความแห้งแล้งนะครับมี ชาวสวนคนหนึ่งประสบความสำเร็จในการปลูกข้าวโพด
In that three-quarter acre,
ในขณะที่ ชาวสวนคนอื่นไม่
I was getting less than a
สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้
bag.
ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาซื้อ เมล็ดพันธุ์มาจากบริษัท Dryland Seed Company
But now after we go to the dry seed company
แล้วก็ลองเพาะปลูกดูนะครับ
seeds,
ปรากฏว่าเมล็ดข้าวโพดพวกนี้นะครับเจริญเติบโตได้ดีกว่าเมล็ดพันธุ์ในแบบอื่น
I am getting five bags
อย่างที่เห็นได้ชัดเลยนะครับต่างจากเกษตรกรคนอื่นๆซึ่งโดยปกติที่ดินของพวกเขาจะเก็บข้าวโพดได้ไม่ถึง1ถุงแต่พอเปลี่ยนมาใช้เมล็ดพันธุ์นี้เขาเก็บข้าวโพดได้ถึง5ถุงเลยทีเดียวครับ
in that small area.
ข้าวโพดพันธุ์นี้รู้จักกันในชื่อ KDV4 ค่ะ ที่นักวิทยาศาสตร์คิดค้นขึ้นมาให้มันสามารถทนทานต่อความแห้งแล้งได้ดีกว่าเดิม โดยเมล็ดพันธุ์นี้มีการวางออกขายตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ แล้วก็เป็นข้าวโพด1ใน 20 พันธุ์ที่ทนต่อความแห้งแล้งได้ดี ซึ่งจุดประสงค์ในการวิจัยครั้งนี้ก็เพื่อที่เกษตรกรจะได้สามารถปลูกพืชแล้วก็ได้ผลผลิตดี แม้ว่าจะขาดแคลนน้ำก็ตามค่ะ
สำหรับการคิดค้นในครั้งนี้นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาอย่างละเอียดเกี่ยวกับวิธีการที่พืชจะปล่อยความร้อนการรักษาความชุ่มชื้นภายในลำต้นการกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ในระบบรากของพืชและกระบวนการอื่นๆอีกนะครับโดยที่เขาได้ทำการ ศึกษาทดลองปลูกพืชในสภาวะที่กำหนด
Start here, and the process that we start is we plant all the different types of varieties, sometimes going up
ไว้ เพื่อที่จะได้พันธุ์พืชที่มีประสิทธิภาพอย่างแท้จริงนั่นเองครับ
นักวิทยาศาสตร์ที่ทำการ
to hundreds,
ศึกษาเรื่องนี้ในสถาบันวิจัยเกษตรกรรมของ Kenya บอ
into a field. And after reaching a stage just before they flower, you withdraw the water.
กว่า พวกเขาได้ทำการทดลองปลูกพืชหลาย
And once you withdraw the water, the plants grow
พันธุ์ ในสภาวะ ที่เหมือนจริงที่สุด โดยในระยะแรกที่หว่านเมล็ดมีการให้
Simulating an environment where
น้ำและ
the rain has stopped.
หลังจากที่เจริญเติบโต แล้ว ก็หยุดให้น้ำทันทีค่ะเพื่อจำลองเหตุการณ์
And then at the end of the season, you check at all the different varieties that you have
ความแห้งแล้ง ที่ไม่มีฝนตก และพอ ถึงฤดูเก็บ
and check the ones that have done
เกี่ยวก็ดูว่าพืชพันธุ์ไหนเจริญเติบโตได้ดีที่สุด
best.
แล้วก็ทำการพัฒนาเมล็ดต่อไปค่ะ
ในการวิจัยครั้งนี้พวกเขายังได้ให้ความสำคัญเรื่องของรสชาติของข้าวโพดด้วย ไม่ได้คำนึงถึงการเจริญเติบโตแต่เพียงอย่างเดียว ซึ่งหลังจากการศึกษาวิจัยเป็นเวลาหลายปี พวกเขาก็เริ่มแนะนำให้เกษตรกรรู้จัก และผลที่ได้รับก็เป็นไปในทางที่ดีนะครับ ผู้รับซื้อผลผลิตทางการเกษตรรายหนึ่งบอกว่า ผลผลิตของข้าวโพดพันธุ์นี้แตกต่างจากแบบธรรมดามาก
They appreciate our seed. They're saying
และมันให้ผลผลิตมากกว่าเดิมถึง
they
3 เท่าเลยที
are not losing a season anymore.
เดียวครับ
ทางเจ้าหน้าที่ขายเมล็ดพันธุ์
Before they were losing a season.
ประเภทนี้ก็บอ กว่า
We only have 2 seasons in a year to grow our food.
บรรดา เกษตรกรชอบเมล็ด พันธุ์นี้มากค่ะ เพราะพวกเขาไม่
So
ต้องสูญเสียเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
if you missed the last season,
ซึ่งผลผลิตที่ได้จากการ
for example,
ปลูกก็มีเพิ่ม
means you don't have food until the next season.
มากขึ้น ถึง 34% และรายได้
That will take them about 8 to 9 months to grow another food.
ก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วย อย่างไรก็ตามค่ะ เมล็ดพันธุ์นี้ไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาอย่างทันท่วงที หากจะแก้ปัญหาเรื่องความขาดแคลนอย่างจริงจังนะคะ ก็ต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลแอฟริกาต่อไปค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นเมล็ดพันธุ์พืชพันธุ์ข้าวโพดที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ เพราะว่าได้ประโยชน์ทั้งผู้ผลิตและก็ผู้บริโภคนะครับ
ค่ะ
อย่างน้อยๆชาวแอฟริกาเนี่ยก็จะได้มีอาหารประทังชีวิตในภาวะที่เกิดความแห้งแล้งนะครับ
ค่ะ ก็หวังนะคะว่านักวิทยาศาสตร์เขาจะคิดเมล็ดพันธุ์ของพืชชนิดอื่นด้วยค่ะ เพราะว่าหากเกิดความแห้งแล้งจริงๆเนี่ยจะได้มีพืชหลายชนิดไว้รับประทานค่ะ
ใช่ครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมาพบกับข่าวคราวของหอนาฬิกาบิ๊กเบนค่ะ